Yeah. คุณผู้ชมคะเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ต้องมีเสน่ห์ปลายจวักนิดนึงนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยไอก็อยู่ดีก็อยากเข้าครัวทำอาหารทานเอง ไอขอทำเมนูไข่ค่ะอาช้าก่อนของไอเนี่ยไม่ใช่ไข่ธรรมดากะโหลกกะลานะคะ แต่เป็นแบบว่าไฮโซนิดนึงไม่ว่าจะเป็น Omelette เอมเดดิ คุณผู้ชมคะเมนูแรกนะคะ เราจะทำ Omelette ค่ะ ซึ่ง Omelette นะคะแตกต่างจากไข่เจียว วันนี้ค่ะมีเทคนิคง่ายๆ โดยการใช้ถุงซิปล็อก แต่ขอย้ำว่าเป็นถุงซิปล็อกแบบกันความร้อนนะคะ ไม่เคยปรุงไข่ใส่ถุงนี้เหมือนกันอะลองดู ตอกไข่ด้วยมือเดียวนะคะ ไม่แน่จริงทำไม่ได้ ซึ่ง Omelette นะคะก็จะต้องใส่เครื่อง ใส่เท่านี้แล้วกันประมาณนี้แหละกำลังเข้าเครื่อง แล้วก็ตีในถุงเพราะที่สำคัญไม่เปลืองจานไม่ต้องล้างเหนื่อย เป็นแม่บ้านแล้วทำอาหารอะไรต้องมาเหนื่อยล้างจานอีก แล้วก็ปิดถุงซิปล็อก ต้องเป็นถุงซิปแบบว่ากันความร้อนด้วยนะคะ ไม่ใช่ใส่ถุงพลาสติกอะไรก็ได้นะ แค่นี้แหละ แล้วก็ นำลงไปในน้ำที่เดือด ที่สำคัญนะคะ ต้องไม่ให้ถุงเนี่ยโดนขอบหม้อ ตอนนี้ไข่รอบๆนอกเริ่มแบบสีแบบเหมือนไข่สุกแล้ว ได้ไอเดียบางอย่างนะคะ สดๆเลย คิดว่าทำไมเราต้องถือนะคะ เราก็เอานี่มาง่ายกว่า และดูง่ายกว่า ตะเกียบมาพันไว้ แล้วก็หาไม้หนีบมาหนีบ แล้วก็เนี่ย ให้มันอยู่ตรงเนี้ย คอยดูมันแล้วกันเนาะ ง่ายกว่า เฮ้ย คิดว่าได้แล้วนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่นะอยู่ ข้างนอกดูแบบสุกข้างในดูมีน้ำน้ำหน่อย
โอ้ยอย่าส่งสายตาแบบนี้สิครับไอซ์ครับ เพราะว่ามันจะละลายอยู่แล้ว
ต่อไปนะคะเป็นเมนู egg Benedict นะคะ หรือว่าที่เชฟเขาเรียกกันว่า Poached egg นั่นเองนะคะ คือปกติเคยแต่ทานแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ไข่มันดูแบบว่าเป็นกลมๆข้างในดูแบบมันจะทำได้ไง วันนี้จะลองทำดูค่ะ เขาบอกวิธีก็ง่ายมาก แต่อันนี้เนี่ยต้องตอกไข่ใส่ถ้วย ลองดู ตอกไข่ใส่ถ้วย แต่เทคนิคมันอยู่ตรงนี้นะคะต้องน้ำเดือดแล้วนะคะแล้วเราก็หาไม้อะไรมาคนให้เป็นวงกลม นี่ ให้มันเกิดน้ำวนวนละวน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  กระเด็นต้องเทไข่ไปตรงกลางแล้วมันจะม้วนเองเขาบอกมาเป็นอย่างนั้นนะคะ ได้เหรอเอ้ยคุณผู้ชมสรุปไปสรุปมาได้อะ สุกแล้วมั้ง เท่านี้นะคะเราก็ไปทานบนขนมปังหรือว่าครัวซองอะไรเงี้ยนี่ทำครั้งแรกรูปทรงมันอาจจะไม่สวยมากนะคะแต่นี่คือเทคนิคที่ถูกต้อง
และ2เมนูนี้สาวๆก็น่าจะชอบนะครับเพราะว่ามันไม่มีน้ำมันรับรองว่าไม่อ้วนอย่างแน่นอนครับ
หลายคนนะคะหาวิธีทำอาหารให้ง่ายขึ้นแต่ว่าหาวิธีที่ทำให้น่ารับประทานขึ้นเนี่ยอันนี้ก็มีความสุขในการรับประทานอีกแบบหนึ่งนะคะอย่างที่บอกค่ะว่าถ้าไอซ์ทำได้ทุกคนบนโลกนี้ก็ทำได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ รายการ Madame Trainee จบแล้ว ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆอย่าลืมกด subscribe นะคะตรงไหนเหรอตรงนี้ไง